ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ ตำรวจเค้นอีกบุกถามพ่อชมพู่สาวิตรีอยู่ไหนวันลูกหายจากกรณีมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา นายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อของน้องชมพู่ถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำซึ่งล่าสุดทีมข่าวได้ไปสอบถามพ่อของน้องชมพู่ได้ให้ข้อมูลว่าไม่ได้ถูกเรียกไปสอบปากคำเพียงแต่ตำรวจสอบถามข้อมูลว่าในวันเกิดเหตุแม่น้องชมพู่ไปวัด GPS สวนยางจริงหรือไม่ล่าสุด วันที่ 27 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมาทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกไปพูดคุยกับนายม็อกสงวนชื่อและนามสกุลสามีของนางนลินเปิดเผยว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ซึ่งเป็นช่วงเกิดเหตุเวลาประมาณ 9 นาฬิกาขณะที่ตนและนางนลินกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับก็เห็นแม่น้องชมพู่ลุงพลป้าแตนกำลังจับ GPS สวนยางของพวกเขาอยู่ตนและนางนลินจึงได้เข้าไปหาพวกเขาในสวนยางพูดคุยเรื่องจับ GPS ด้วยซึ่งในตอนนั้นมีคนทั้งหมด 5 คนคือตนนางนลินลุงพลป้าแตนและแม่น้องชมพู่ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ลุงพลชวนพวกตนไปส่งพระสุรัตน์ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร โดยนั่งคุยประมาณ 10 นาทีหลังจากนั้นก็ช่วยกันหยอดน้ำกรดที่จอดยางแต่ไม่ทันเสร็จลุงพลกับป้าแตนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปก่อนแต่นางนลินก็ช่วยแม่น้องชมพู่หยอดน้ำกรดอีกครู่หนึ่งหลังจากนั้นตนและนางนลินก็เดินทางกลับโดยจำได้ว่าแยกกับแม่น้องชมพู่ในเวลาประมาณ 9:30 น.เพราะตนกับนางนลินรีบไปส่งพระกับลุงพลซึ่งตนเป็นพยานได้ว่าช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9:30 น.แม่น้องชมพู่อยู่ที่สวนยางจริงๆนายม็อกยังบอกอีกว่าถ้าหากตำรวจจะมีการสอบสวนใหม่ทั้งหมดตนก็ไม่อยากให้สอบสวนใหม่เพราะชาวบ้านก็คงจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดและถ้าสอบสวนใหม่ชาวบ้านก็จะเดือดร้อนเพราะไม่ได้ออกไปทำมาหากิน อย่างไรก็ตามสำหรับการพักคดีนั้น หากไม่ได้หลักฐานอะไรตนก็อยากให้พักคดีแต่ถ้าตำรวจไม่พักคดีตนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพราะมันเป็นหน้าที่ของเขา นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่บอกว่าที่ตำรวจลงพื้นที่มาสอบนั้นก็อาจจะมีบางข้อมูลมีประโยชน์กับคดีแต่ถ้ามีการสอบสวนใหม่แม่ก็กังวลเพราะตลอด3 เดือนที่ตำรวจทำงานแม่ก็มีความหวังมากแล้วว่าจะจับคนร้ายได้ กรณีเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา รถของตำรวจชุดสืบสวนเป็นรถโตโยต้าเวลไฟได้ติดหล่มภายในหมู่บ้านกกอกและนายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่ได้ใช้รถไถเข้าไปช่วยลากขึ้นโดยในวันเกิดเหตุนั้นฝนตกมีน้ำท่วมขังเนื้อดินเหนียวมีความลื่นขนาดหลุมความกว้าง1 เมตรความยาว2 เมตรความลึก15 เมตรซึ่งพ่อน้องชมพู่ใช้รถไถลากรถของตำรวจ โดยใช้เวลาแค่5 วินาทีก็สามารถลากขึ้นมาได้ ทีมข่าวได้ทดสอบนำรถกระบะลงไปติดหล่มซึ่งวันนี้ฝนไม่ตกแตกต่างจากวันที่เกิดเหตุฝนตกแต่หลุมหล่มก็ยังคงมีอยู่โดยใช้รถกระบะจำลองว่าล้อหน้า2 ล้อติดหล่มแทนรถของตำรวจแต่สามารถขึ้นจากหล่มได้เองโดยที่ไม่ใช้รถลากใช้เวลาเพียง5 วินาทีเนื่องจากวันนี้ฝนไม่ตกดินไม่มีความเหนียวจึงสามารถขับรถขึ้นจากหล่มได้เอง ทั้งนี้นะคะบนโลกออนไลน์ยังมีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่ารถติดหล่มแค่2 ล้อหน้าทำไมจะขึ้นไม่ได้ทำไมต้องใช้รถไถของนายอนามัยลากขึ้นมาด้วย ทางทีมข่าวสอบถามไปยังนายจักรทองนาวาสุภพานิชนักแข่งรถชื่อดังและนักธุรกิจเดินเรือรายใหญ่กล่าวให้ข้อมูลว่ารถรุ่นดังกล่าวเป็นรถโตโยต้าเวลไฟมีกำลังสูงสุด182 แรงม้า และขับเคลื่อนด้วยระบบ2 ล้อหน้านี่จึงเป็นสาเหตุที่รถติดโคลนแล้วแทบจะไม่สามารถขึ้นเองได้เลย ส่วนประเด็นความลึกของโคลนที่ล้มจมลงไป15 เซนติเมตรนั้นความจริงก็เกือบจะมิดล้อแล้วจึงเป็นอีกเหตุผลที่รถขึ้นจากหล่มไม่ได้ฉะนั้นรถรุ่นนี้แค่ความลึกของโคลนเพียง10 เซนติเมตรก็แทบไม่สามารถขึ้นเองได้แล้ว ทั้งนี้ถ้าจะใช้กำลังคนช่วยกันเข็นรถขึ้นจากโคลนต้องใช้มากกว่า10 คนขึ้นไปเพราะน้ำหนักรถที่มากถึง2 ตันจำนวนคนเพียง 4-5 คน อย่างไรก็ยากที่จะช่วยกันเข็นขึ้นได้ดังนั้นเวลาในการเข็นจึงขึ้นอยู่กับจำนวนคนว่ามีคนกี่คน นอกจากนี้หากจะใช้รถลัมโบกินี700 แรงม้ามาลากรถคันนี้ขึ้นจากโคลนตนยืนยันได้เลยว่าไม่ขึ้นแน่นอนเพราะหลักการแล้วไม่เกี่ยวข้องกับแรงม้าอย่าเข้าใจผิดแต่มันขึ้นอยู่กับรถขับเคลื่อนกี่ล้อ หากใช้รถ Fortuner รถ Pajero Sport หรือ BMW X5 ที่เป็นรุ่นระบบขับเคลื่อน4 ล้อซึ่งรถรุ่นจำพวกนี้น้ำหนักมากกว่าคนที่ติดโคลนรับรองว่าลากขึ้นแน่นอน ดังนั้นการใช้รถไถลากจูงจึงเป็นสิ่งที่ทำถูกต้องแล้วเพราะแรงฉุดของรถไถออกแบบมาด้วยพละกำลังที่สูงมากๆและล้อรถไถที่สามารถตะกุยพื้นหรือดินได้มากกว่ารถธรรมดามากถึง3 เท่า นางสมพรหลาโพหรือป้าแตนเปิดเผยว่าเรื่องนี้ตนยืนยันได้ว่าแม่น้องชมพู่ไปกับตนจริงหากตำรวจจะถามตนคิดว่าเรื่องนี้ต้องมาถามคนที่ไปด้วยหากไปถามคนที่ไม่ได้ไปด้วยก็คงจะไม่รู้เรื่อง คนที่ไปวันนี้ก็จะมีแม่ชมพู่ป้าถอนลุงม็อกตนและลุงพล หากจะมีคนที่จะเห็นอีกคือตาชาญและยายสมควรแต่คนที่มั่นใจว่าอยู่ด้วยแน่นอนคือกลุ่มคนที่อยู่ที่5คนโดยเฉพาะป้าแตนกับลุงพล ทั้งนี้ตนยืนยันได้ว่าความคิดที่ว่าแม่ชมพู่ไม่ได้ไปวัด GPS เป็นไปไม่ได้เพราะเราอยู่ด้วยกัน หากให้เป็นพยานตนก็พูดได้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าตนพร้อมหรือไม่ในการไปเป็นพยานแต่ตนอยู่ตรงนั้นจริงๆ และแม่ชมพู่ก็อยู่ดังนั้นตนก็พูดได้หากตนไม่อยู่คงทำอะไรไม่ได้ พันตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะรองผบก.พจว.มุกดาหารบอกว่าตำรวจก็ไม่เคยออกมาพูดหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้จึงอยากวอนให้ทุกฝ่ายที่สนใจในคดี รอการแถลงผลของการสอบสวนของตำรวจอย่าไปหลงเชื่อบางข้อมูลที่ไม่มีที่มาที่ไป ล่าสุดเปิดโพสต์หลักฐานสำคัญสดิ้งรู้เลยใครเป็นคนทำน้องชมพู่ ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ถึงสดิ้งในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป รู้เลยเป็นคนยังไงซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเห็นจากโพสต์นั้นจะรู้เลยว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเป็นอย่างมากโดยชาวเน็ตต่างตั้งข้อสงสัยว่าหรือเพราะสดิ้งเล่นเกมจนหัวร้อนและหงุดหงิดเลยอาจจะพลั้งมือฆ่าน้องและพ่อแม่ก็ช่วยกันพรางคดีโดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าสงสัยถึงขั้นไปถามลูกมา 7.33 นั่นคือเวลาที่เล่นเกม แคปชั่นไม่มีต้องเขียนเองลูกศรสีฟ้าคือแผนที่ในเกมสีเขียวคือรายชื่อเพื่อนที่เล่นด้วยสีม่วงคือเกราะเลือดอาวุธสีเหลืองคือคนที่ซ่อนสำคัญคือเด็กๆบอกว่ากำลังเล่นเกมกับเพื่อนถ้าล้มหรือตายจะมีเพื่อนที่เล่นมาช่วยชุบชีวิตถ้าตายเนี่ยจะหงุดหงิดมากบางคนก็หงุดหงิดบางคนก็เล่นใหม่นะแม่มีลูกสาวในวัย13เช่นกันหลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายอย่างเช่นเห็นเจ๊ขายยำพูดประเด็นนี้อยู่ คอมเมนต์ถัดมานะคะ นางเป็นเด็กติดเกมติดมือถือก็ไม่แน่ที่กำลังเล่นเกมและน้องมากวนเลยโมโห คอมเมนต์ถัดมานะคะอุ๊ยช้อยอยากฟังเธอเล่าเรื่องนี้น่ะ คอมเมนต์ถัดมานะคะ มันคือ Free Fire ตายละว่า อีกคอมเมนต์ถัดมานะคะ ลูกเขาก็เล่น เล่นไปโวยวายเพื่อนไป ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมานะคะ ปักรอ อ่านเม้นต์ตอนเช้า นอนก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมานะคะ ลูกเราก็เล่น Free Fire นะ แต่นางก็ไม่ได้บ้าเกม แล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เพราะนางเล่นเก็บไอเทมขาย อีกคอมเมนต์ถัดมานะคะ พี่เล่นเกม TikTok และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ เคยมีข่าวอักษรย่อสอเสือ 2 พยางค์กับต่อเต่า ผมนี่ในใจ คือสดิ้ง กับสาวิตรี และอีกคอมเมนต์นะคะ เกมนี้ลูกสาวก็เล่น คนเล่นจะด่ากันไปมา โวยวาย โมโห แม่ไม่ชอบเลย